นี่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมรถ รีโวครับคันนี้นะฮะเจ้าของรถอยู่ที่เกาหลีครับแล้วก็ส่งรถมาให้เราเช็คเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ ล้างอัดจาระบีให้ใหม่ เปลี่ยนยางให้ใหม่ ล้อหน้าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ แต่งแบบสไตล์ที่เขาเรียกว่าเน้นลูดลุยเลยนะครับ ในชิ้นส่วนที่เหลืออยู่นะครับลูกปงลูกปืนเพลาข้างเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ชิ้นส่วน น็อตลงน็อตล้ออะไรนี้ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะฮะอ่ะมาเราดูกันคันนี้นะครับรายการที่เราทำไปก็มีเกี่ยวกับเรื่องล้างอัดจาระบีเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่ ทำสีหัวเพลาให้ใหม่ พ่นสีปลายแหนบให้ใหม่สวยงามใส่ลูกยางรองแหนบแบบนี้เหนียวทนครับ เช็คช่วงล่างให้ใหม่หมดนะฮะก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่มั่นใจในอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ ขึ้นสไลด์มาจากโคราชเลยนะทำรถเสร็จแล้วก็ส่งกลับไปโคราชอีกเช่นเคย โอ้โหสุดยอด ล้อหน้านะครับลูกค้าเลือกที่จะใช้ล้อแม็กของเลนโซนะฮะใช้ขอบสิบห้า ใส่กับยางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบขอบสิบห้านะครับถ้าใส่เบอร์ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเกรงว่าจะติดซุ้มล้อนะครับใส่เบอร์แค่นี้พอก็ไม่ติดซุ้มล้อแบบนี้นะครับเน้นเอาไปใช้งานในลูดลุยได้สบายนะครับเปลี่ยนล้อหน้าแล้วใส่ยางใหม่แล้วก็ควรที่จะกลับไปตั้งศูนย์อีกรอบหนึ่งนะฮะก็น่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับรถที่ต้องการลูดลุย หรือว่าขับด้วยความมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะต้องหาล้อหน้าโตๆหน่อยหรือว่าล้อหน้าใหญ่ๆหน่อยเหมาะที่จะเอาไป เน้นลูดลุยได้เนี่ยเพราะว่าการที่เราขับรถหนักๆแล้วเวลารถเราไปกระแทกหลุม น้ำหนักตัวรถเราก็เยอะน้ำหนักสิ่งของที่อยู่บนรถก็เยอะนะครับ บางครั้งไปกระแทกหลุมแรงๆตกหลุมแรงๆเนี่ยนะฮะอาจจะทำให้ล้อหน้าเสียหายได้ถ้าเกิดว่าเป็นล้อหน้าแบบบางๆยางบางหรือว่าถ้าเป็นแม็กโตๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นแม็กสิบแปดเนี่ยนะครับยางส่วนใหญ่ก็จะใช้กันไม่ได้หนาสักเท่าไหร่พอตกหลุมแรงๆจริงๆเข้าบางทียางเสียหรือไม่ก็แม็ก ดุ้งได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นล้อแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ เน้นใช้งานนี่ก็คือล้อสิบห้าอย่างนี้เลย รัดด้วยยางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบเข้าไปนะฮะ โอ้โหสุดยอด น็อตล้อก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทรงเนี่ยลูกค้าไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นรถทรงเตี้ยแต่ขอให้แบกได้โดยที่มั่นใจว่าห้าตันล้อไม่ติดซุ้มไม่นั่งเพลา คันนี้เราทำการ ปรับแต่งรถแล้วก็ทดสอบรถให้กับลูกค้าได้ดูด้วยว่ารถของลูกค้านั้นน่ะใส่ห้าตันแล้วยังเหลืออยู่ประมาณนี้ครับ ซุ้มห่างจากล้อประมาณสองนิ้วนะครับก็คือไม่นั่งเพลาแน่นอน โอเคตอนนี้มัสไลก็มารับรถกลับไปแล้วครับ ก็ขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้อยู่เกาหลีครับ <laughs> เจ้าของรถอยู่เกาหลีนะครับ เจ้าของรถก็ส่งรถมาเลยนะฮะส่งรถมาให้ อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ อืม สวยงามครับเอาว่าช่วงล่างแบบนี้ไม่ต้องกลัวครับลูดลุยได้สบายเหนียวทนเดี๋ยวในอนาคตนะครับลูกค้ากลับมาจากเกาหลีแล้วเนี่ยลูกค้าจะมาเปลี่ยนเป็นแหนบสิบล้อนะครับเพื่ออยากจะให้แป้นแหนบมันสูงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเขาเน้นเข้าไร่เข้าสวน เขาอยากให้รถเขาสูงขึ้นไม่อยากให้ช่วงล่างต่ำเพราะถ้าเกิดช่วงล่างต่ำมาเวลาเข้าสวนก็จะเข้าลำบากนะครับ พร้อมจบให้ครับ แล้วก็มีพวกเกี่ยวกับลังกุญแจอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับกุญแจนี่ก็ผมก็ไปหาซื้อให้หมดเลยเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ในการใช้ การเดินรถอย่างเช่นบล็อกถอดล้อค้อน ไขควงไขควงแล้วก็มีบล็อกลูกกุญแจอะไรต่างๆนานาก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่ฮะลูกบล็อกเอาไว้ขันล้อหน้าขันล้อหลังมีหมดนะครับ ก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไร <laughs> เป็น อ่าเป็นการดูแลให้นะครับถือว่าลูกค้าไม่มีเวลาที่จะไปซื้ออุปกรณ์เองนะครับเราก็ซื้อกุญจงกุญแจเอาไปให้ ชิ้นส่วนที่เหลือก็อยู่หลังรถนะฮะอ่ะวันนี้เราก็ส่งรถแล้วกับโคราชนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบหรือว่าติดตั้งเพลาลอยก็ทักทายมาได้นะครับขอบคุณมากครับ ทรงนี้เลยครับเอาไปลุดลุยได้สบายไม่ต้องกลัวนะฮะ สำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบอยากจะวางเพลาลอยนะครับปรับแต่งช่วงล่างก็ทักทายมาได้นะครับโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ